โอเคครับ ตอนนี้เกมก็อัปเดตกิจกรรมมาใหม่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมบัลลงดอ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 นะครับนี่ครับ ก็สุดยอดมากๆเลยนะ แต่วันนี้ผมก็จะมา full team อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าก็แค่มาเปิดคลิปแบบใหม่แค่นั้นเอง และทีมที่ผมจะมา full ในวันนี้อยู่นี่แล้วครับทุกคน มันคือทีมรวมผสมครับ ระหว่าง COPA AMERICA กับยูฟ่า24 เอ้ยยูฟ่า2024 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go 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 ตอนนี้ก็เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บุกผม 89 กองกลาง 91 ตั้งรับ 90 ฝั่งเขาแบบเป็นร้อยหมดอะ แล้วลิเวอร์พูลเหมือนกันด้วย อย่างนี้ผมต้องอ่อนข้อให้ไหม แล้วไงต่อ ทีมผมนี่อย่างเท่ Let's go แล้วดูทีมเขา เย็ดเย็ดเย็ดตึงว่ะตึงว่ะมาดูว่าเกมนี้ใครจะได้เสีย ตั้งรับเลย เอาเฮ้ยเล่นแรงอ่ะ นี่ต้องแย่งละ นี่ เล่เหลี่ยมว่ะเล่เหลี่ยมว่ะ เอา โอ้โห งัดขึ้นอย่างนี้ไม่เข้าหรอกครับ โกผมอย่างตึงอ่ะ โอ้ยแล้วไงเตะนี่ power shot เหรอ เขาจะเตะ power shot ใส่ผมไง เอาวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ หักหักหักใจ โอ้เมื่อกี้เน็ตปิงด้วย ขนาดเน็ตปิงนะเนี่ย เกือบยิงได้อ่ะ จ่าย จ่ายคืนหน่อย คืน มา เลาะ เลาะ ยิงโอ้ยฟาวไหมเนี่ย แล้วไงไปแย่งไม่ได้ด้วย ให้ว่องเลย ส่งไม่ได้ด้วย แล้วส่งไม่ได้ด้วยเอ้ยลูกชอโอ้โหเก็บบอลไม่ทันอีก อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฝั่งเขาส่งไง เฮ้ยเขามาหน้าประตูผมแล้วชอเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ หลุด เอาแล้วไม่กดส่งอ่ะดูดิตัวละครมันส่งไม่ติดนะทุกคนตอนนี้นะครับเกม FC Mobile นะครับมีปัญหาหนักก็คือตัวละครมันไม่กดส่งให้นะครับเฮ้ยเฮ้ย นี่ดอนนารุม่าเซฟอ่ะ
A few moments later.
แล้วไงแล้วฝั่งเขาได้เปิดผมปรับสมดุลแป๊บ ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้ว เริ่มแปลกๆกลับมาเริ่มแปลกๆ ฝั่งเขาเอาไง ฝั่งเขาส่งต่อบอลต่อบอลยาวต่อบอลยาวฝั่งผมลาฟาเอลไล่บอล นี่เปลี่ยน ลูกชอมาลูกชอมา ลูดิเกอร์ว่าไงแล้วลาปอส แน่ แน่ นี่ข่มขวัญคู่ต่อสู้ข่มขวัญข่มขวัญเขย่าขวัญ เอ้าแล้วติดคามาวิงก้าเอาแล้วคามาวิงก้าเฉยฉาย ฝั่งผมลงด่วนเลยลงด่วนเลยเอ้า โอ้โหดอนนารุม่าไม่เซฟอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เราโดน1 เท่าแล้วเอ้าตัวละครวิ่งเอ๋อจัด นี่ตัด 2-0แต่เป็นฝั่งเขาได้นะ2-0นะไม่ใช่ฝั่งผมนะ แปลกๆอะมันเริ่มทำแม่งละ เขาเล่นเก่งว่ะเขาเล่นเก่งว่ะหรือผมเล่นกากวะ โอ้โหดูดิตัวละครเขาเก่งจัดเลย เขาเป็นม่วงมะเนี่ย รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ ดูดิฝั่งเขาวิ่งมาตัดบอลพัวเพียพัวเพียเลยอ่ะแบบไม่ขัด ดูดิแล้วตัวผมวิ่งไม่ทันเลย แล้วไง โดนไป3 เม็ด แล้วจะหมดเวลาแล้วด้วยไง ก็รีวิวตามที่รีวิวได้นะ let's go let's go ดูดิ ไม่วิ่งเลยอ่ะวิ่งไม่สวยเลยอ่ะวิ่งไม่ตัดเลยสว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 ยขอได้อีกลูกนึงก็ยิ่งดีโอ้โหไม่ฟาวไม่ได้ฟงไม่ได้ฟาวเลยเลย ก็ล้มบอลหน่อยดิแล้วไงลูดิเกอร์มา โอ้ยวิ่งออกมาตัดดิสวยสวยสวยต้องตัดสวยโอ้โหนาทีสุดท้ายยังเซฟได้นะนาทีสุดท้ายยังเซฟได้นะ แล้วฝั่งเขาทุ่มมาฝั่งเขาจะทำประตูเป็นลูกที่4ได้หรือเปล่าแล้วเวลาหมดไปก่อนจบสกอร์ไปด้วยสกอร์3-0ดูภูมิใจนะ ทั้งที่ฝั่งผมเนี่ยเป็นคนโดน ซึ่ง วันนี้ก็ ขอปิดคลิปเลยแล้วกันคือแบบท้อจัดอะ ให้คะแนน COPA AMERICA และยูฟ่า 2024 เต็ม 10 ให้ 1เจอกันคลิปหน้าครับ